สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CharChannel นะฮะแหมเป็นไง เปิดมานี่เต็มไปด้วยกับโมเดลต่างๆนานานะครับ บอกเลยครับว่าวันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับงานอดิเรกอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะมาแบ่งปัน อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆ เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Warhammer ตบมือ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะฮะสำหรับ Warhammer เอาจริงๆ Warhammer เนี่ยมีมานานมากแล้วนะฮะก่อนที่เอาจริงก่อนผมเกิดด้วยซ้ำ Warhammer เนี่ยฮะคือ Tabletop Board Game นะฮะแต่ว่า Tabletop Board Game เนี่ยมันคืออะไรครับพี่ ถ้านึกภาพนะฮะเพื่อนๆลองนึกภาพจินตนาการเหมือนหนังที่อ่าเป็นแม่ทัพใช่ไหมฮะมองดูโต๊ะที่เขามีการทำเป็นไดโอรามาใช่ไหมแล้วก็มีการวางพวก หมากต่างๆนะฮะไว้จุดนี้ว่ากองนี้อยู่ตรงนี้กองนี้อยู่นี้เพื่อที่ประชิดตรงนี้ต่อสู้กับตรงนี้อะไรต่างๆใช่ไหมฮะไอ้ Warhammer เนี่ยฮะก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองธีมหลักๆนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ธีมก็ตามนะฮะที่ผมรู้จักมันก็มีอยู่สองธีมนะฮะนั่นก็คือ Warhammer โฟร์ตี้เค นะฮะและ Warhammer Age of Sigmar นั่นเองนะฮะซึ่งสองอันเนี้ยก็จะเป็นการแบ่งสองธีมอย่างชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายสาย เขาที่ชอบแนวไซไฟแนว Star Wars Star Trek อะไรต่างๆนานาหรือว่าไอ้พวกนี้เทคโนโลยีต่างๆมีความมืดมนของจักรวาลมีความสิ้นหวังมี โฟร์ตี้เค อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณนะฮะส่วนใครที่ชอบแนวแฟนตาซีดาบเวทมนต์ต่างๆมีมังกรมีความมืดมิดมีนู่นนี่นั่นมีเอลมีอะไรพวกนี้ Age of Sigmar ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แนะนำซึ่งไอ้สองอันเนี้ยมันก็มีเนื้อเรื่องเป็นของมันเองนะฮะแล้วก็มีการแบ่งทัพแบ่งฝ่ายกันค่อนข้างเยอะนะฮะใครที่ชอบแนวแนวไหนก็ลองไปหาอ่านรอหรือว่าไปหาช่อง YouTube ที่เขาทำเกี่ยวกับสรุปเนื้อเรื่องเอาไว้เนี่ย search เอา Warhammer นะฮะมันไม่ใช่เป็นโมเดลที่ออกมาเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับผมก่อนหน้าที่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ยมันเป็นสีเป็นพลาสติกธรรมดานะฮะซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมมาทำการทำสีกันเองถ้าอยากจะเห็นคลิปทำสีหรือว่ายังไงเนี่ยรอติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปทำสีให้ดูในคลิปต่อๆไปซึ่งความสนุกของ Warhammer นะฮะบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอามาเล่นกันบนบอร์ดจริงๆนะบางคนก็สะสมโมเดลใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่โมเดลมันมีความสวยของมันเองอยู่แล้วเว้ยซึ่งถ้าดูอย่าง Age of Sigmar ตรงนี้นะฮะมังกรเนี่ย คือถ้าเพื่อนๆทำสีอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่แบบเฮ้ยน่าสะสมน่าจะเก็บนะแล้วก็ได้แบบว่าเก็บในผลงานตัวเองด้วยนะหรือว่าจะไปจ้างคนอื่นเขาทำเนี่ยก็ก็ทำได้นะฮะหรือว่าเพื่อนๆจะชอบแนวไซไฟอย่างเงี้ยฮะก็จะทำเป็นแนวแบบนี่เป็นพังๆแบบตามที่เราอยากชอบคือแบบเพื่อนๆอยากให้มันเป็นสีอะไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำให้มัน ออกมาเป็นสีสีนั้นๆได้ตามที่เพื่อนๆต้องการก็คือแล้วแต่เออมันคือของสะสมนะฮะสำหรับมือใหม่อ่ะผมพูดตรงนี้ครับว่ามือใหม่เข้ามาเนี่ยหลายคนก็ยังสงสัยว่าเลือกกล่องเลือกยังไงดีใช่ไหมฮะมันมีเยอะแยะมากมายนะฮะมือใหม่คือถ้า คุณเพื่อนๆมาเริ่มเล่นช่วงปลายปีนะฮะมันจะมีกล่องกล่องหนึ่งที่เรียกว่าโคตรของโคตรของโคตรคุ้มนะครับผมนั่นก็คือกล่องที่เรียกว่ากล่อง Battle Force มันจะเป็นกล่องอย่างนี้กล่องเบิ่มเบิ่มนะฮะซึ่งอันนี้ฮะจะมีการรวบรวม unit ต่างๆนะฮะแบบเยอะมากๆนะผมบอกเลยเขาว่าเป็นกล่องที่ออกมาครั้งเดียวไม่ได้ปีละครั้งด้วยซ้ำออกมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่รู้อีกว่าปีหน้าจะออกไอ้ทัพนี้อีกไหมแล้วจะออกโมเดลพวกนี้ให้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันครับว่าปลายปีจะมีประกาศอะไรก็รอติดตามในเพจของตัวแทนจำหน่ายต่างๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะก็สิ้นปีก็มีแต่สำหรับบางคนที่เพิ่งต้นปีใช่ไหมก็แบบว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มเล่นใช่ไหมครับผมก็จะมีกล่องเกี่ยวกับอ่า Combat Patrol นะ Combat Patrol เป็นกล่องเกี่ยวกับ Starter นะฮะมีหลายทัพมากนะฮะตอนนี้อันนี้เป็นของ Space Wolf นะฮะแต่ผมไม่ได้เล่น Space Wolf นะครับเพราะว่าก่อนจำได้ว่าตอนนั้นซื้อมา อันนี้เป็นกล่องแรกเลยมั้งที่ผมซื้อแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะไอ้จริงอ่ะ การเล่น Warhammer เนี่ยครับมันจะเป็นการเล่นที่แบบว่าค่อนข้างหลากหลายนะฮะไม่ว่าคุณจะมีกล่องนี้ก็ตามแต่คุณสามารถเอามาทำเป็นสีอื่นได้อันนี้สำหรับมือใหม่นะฮะอันนี้มือใหม่ถ้าเกิดว่ามาช่วงปลายปีถ้ามีกล่อง Battle Force แล้วเพื่อนๆเห็นว่าเอ๊ะทัพนี้เพื่อนๆอยากเล่น แนะนำแต่ว่าช่วงนี้มันจะไม่มีก็แบบ Patrol ไปก่อนนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นกล่องแบบเอามาเสริมนะฮะเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆกล่องเสริมกล่องแยกนะฮะก็เอาจริงๆนะมันก็คือกล่องไอ้พวกนี้มายำมาอยู่ในอ่าไม่ว่าเป็นทั้ง Combat Patrol หรือว่าจะเป็น Battle Force เนี่ยบางกล่องก็จะคืออยู่ในประมาณนี้แยกออกมาเพื่อที่เผื่อแบบว่าไม่ได้อยากจะซื้อทั้งกล่องแต่อยากจะได้แค่ตัวไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยก็ซื้อมาแยกกันได้ประมาณนี้นะฮะแล้วจะมีอยู่อีกกล่องหนึ่งที่จะเป็นการรวมของสองฝั่งนะฮะซึ่งราคาก็จะสูงหน่อยแต่ถามว่าเพื่อนเพื่อนจะสามารถหาคนหารได้ง่ายมากนะครับบอกเลยครับว่าเกมนี้เป็นคนเกมที่หาคนหารได้ง่ายมากๆนะฮะคือเพื่อนๆอยากได้ทัพนี้แต่ว่าอีกกล่องอีกกล่องเนี่ยมันออกมาให้สอง สองทัพเพื่อนๆสามารถหาอีกคนหนึ่งที่เล่นทับนู้นน่ะหารกันได้ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมได้มาจากกล่องหารเว้ยอนาคตเนี่ยมันมีแน่ๆฮะกล่องแยกแต่ว่าแล้วก็มันก็ได้แบบว่าพวก unit ต่างๆเอามาใช้ด้วยประมาณนี้ใช่ไหมฮะพวกนี้พวก unit พวกนี้นะฮะมันจะมีการแบ่งแต้มครับมันจะมีการแบ่งแต้มตัวนี้สิบแปด สิบ ยี่สิบอะไรประมาณแต้มใช่ไหมรวมเป็นทัพร้อยแปดสิบแต้มยี่สิบแต้มประมาณนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ที่เล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นกันอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้ม สองพัน แต้ม สามพัน แต้มก็แล้วแต่กันไปนะครับผมซึ่งตัว unit ต่างๆเอามารวมกันห้ามเกิน สองพัน แต้ม พัน แต้มประมาณนี้ใช่ไหมฮะซึ่งหลังจากเนี้ยมันจะมีกฎกฎหนึ่งที่เขาใช้คำว่า Combat Patrol ก็คือคุณแค่เปิดกล่องกล่องเนี้ย คุณก็สามารถเข้าเล่นได้เลยเว้ย ก็คือทำสีทำอะไรเสร็จปุ๊บ หรือว่าไม่ต้องทำสีก็ได้นะแล้วแต่ประกอบเสร็จเล่นได้เลยนะฮะ กล่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกล่อง starter นะฮะผมที่อยากจะแนะนำกัน เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ราคาประหยัดนะ ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็ได้ unit ค่อนข้างเยอะ ถ้าเพื่อนๆเล่นแบบว่าบางทัพที่เล่น unit แบบเน้น unit จริงๆอ่ะอย่าง Tyranid เพื่อนๆได้แบบว่า unit อย่างเยอะเลยนะ หรือว่าบางทัพก็จะมี unit น้อยหน่อย แต่ศักยภาพคือโหดมากอะไรประมาณเนี้ยก็อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบทัพไหนอะไรยังไง แล้วก็ค่อยพัฒนาต่อยอดกันไปต่อยอดกันไปนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่า มันเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่งอกง่ายมากกว่ากันดั้มอีกนะเอาจริงๆคือกันดั้มมันก็งอกผมจริงผมก็งอกกันดั้มมาก็เยอะนะก็ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ก็เยอะนะแต่พอมารู้จักกับ Warhammer ไอ้จริงผมยังรู้สึกเสียดายว่าถ้าผมผมรู้จัก Warhammer นานเร็วกว่านี้นะตั้งแต่ผมช่วงผมเรียนนะ ผมบอกเลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมก็ใครที่สนใจพวกโมเดล Warhammer พวกนี้นะฮะลอง search นะครับผมหา ร้านโมเดลใกล้ๆบ้านท่านนะอาจจะเจอก่อนจากกันไปนะครับผมเพื่อนๆเล่นทัพกันไหนกันบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง โฟร์ ที เค หรือว่า Age of Sigmar นะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมบอกเลยครับว่า community นี้ค่อนข้างที่จะตอดเปิดต้อนรับกับทุกคนนะไม่ว่าเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ อย่างผมก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่นะครับผมบอกว่าครับว่าใหม่อยู่นะฮะผู้เล่นเก่านี่คือเขา professional กันไปแล้วนะฮะซึ่งผมก็ต้องศึกษาค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ For the Emperor เจอกันใหม่ครับหน้าสวัสดีครับ